बहुत बहुत सस्ता
ก็ก็ใหญ่สุดในร้านละมั้ง
แต่ถ้า you ซื้อสองคู่เขาลดให้เลย
วิบวับวิบวับ
ว้าว สวัสดีค่ะ Namaste จี Namaskaram จีนะคะ กลับมาพบกับแขกคะค่อยๆคุย อี พี ที่ สาม แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยบอสก็ยังคง keep คอนเซปต์เดิม ไม่ได้มาคนเดียว ก่อนที่เราจะไปเจอเขาเนี่ย คุยกับบอสก่อนเนาะถ้าใครยังไม่รู้ว่าบอสมีเพจนะคะ ก็ไปติดตามได้ใน Facebook เพจหลงอินเดียนะคะ เพจแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติดตาม Subscribe ใน Channel หลงอินเดียด้วยนะคะ ไปตาม ไอ จี ได้แล้วก็ TikTok กำลังจะมีนะคะ ก็คือใช้ชื่อว่า India Spellbound Me นะคะหลังจากที่บอสไปงานไอคอนสยามมาทุกคนจะถามว่าเออเนี่ย ทำไมคุณบอสแบบว่าใส่ต่างหูที่แบบอลังการงานสร้างมาก บอสจะมาบอกลายแทงสมบัติให้กับเพื่อนๆค่ะว่าซื้อที่ไหนและราคาเท่าไหร่ และที่สำคัญคือร้านใดในสถานที่อินเดียเอ็มโพเรียมแห่งเนี้ยที่เพื่อนๆต้องมาตำมาซื้อแล้วได้ราคาดีซื้อไม่เยอะหรือเปล่าแชมป์ <laughs> แบบไม่ไม่แบบประกายราชพฤกษ์ถูกปะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ คนอินเดียค่ะ เขาก็ชอบความอลังการความปังอยู่แล้ว เพชรพลอยทองเนี่ยเขาจะใส่กันมาเพื่อจะมาโชว์ความฮารุฮารากันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเราอ่ะคนไทยอ่ะก็จะมีความเบรกเบรกยั้งยั้งมือหน่อยเออถ้าใหญ่นะ ก็จะต้องไม่แบบประกายประกายราชพฤกษ์ไปทั้ง พวงหู
ถ้าไม่งั้นจะมีปลาตะเพียนสารมาเอาไว้ที่หู
เห็นวันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์ใหญ่อยู่เหมือนเดิม
ก็ก็ใหญ่สุดในร้านละ มั้ง
สุดเลย วันนี้นะคะบอสอยู่ที่ร้าน Trade of India นะคะบอสจะมาที่เนี่ยสามครั้งแล้ว ครั้งแรกก็งงๆ ซื้อต่างหูแบบแบบเนี้ยอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆก็จะบอกว่าบอสอย่างแกจะใส่อย่างนี้ได้ยังไงบอส
น่ารักเหมือนฝาชีกุนด้วยผ้า
นี่ไม่ใช่ฝาชีนะคะเพื่อนๆเขาเรียกว่า ทรงชัตตรชัตตร
ชัตเตอร์
ชัตตร
อ๋อ
นางชัตอ่า เป็นยังไงวะสอนภาษาฮินดีกันไปอีกชัตตรเนี่ย
อัมเบลาเอลาเอลาเหรอ
ถูกต้องจ้า
บังฝนบังแดดให้ดูหน่อย
บังฝนบังแดดได้ที่ฉันบอกว่าเป็นฝาชีนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปเห็นที่ไหนแล้วเป็นทรงแบบนี้นะคะอาเจเดทรงแบบนี้เรียกว่าทรงลง umbrella อันนี้เขาก็จะมีต่างหูทรงแบบเยอะมากพาอะไรสักอย่าง something นะคะ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เยอะอะเยอะอะบอกเลยว่าเยอะอันนี้อันนี้มาใหม่
เดี๋ยว
นะคะทำให้ดู เขาจะแบบผูกเอว
อ๋อมันไม่ได้ไว้ตรงหูนะ
ก็มากไปเขาจะผูกเอวนะคะ เวลาเต้นก็จะ
โอ้
เป็นจะยากหรือว่าอะไร
น่ากลัว
น่ากลัวแชมป์น่ากลัวเหรอเป็นชาตรเหมือนกันแต่ว่าเขาจะมีความแบบไล่ layer หู พระนางคลีโอพัตราเนาะ เนี่ยค่ะ
หรือ jellyfish
เออว่าที่บอสอะชอบงานร้านเนี้ยก็เพราะว่าหลังจากที่บอสไปดูมาทุกๆร้านแล้วอะค่ะรู้สึกว่าของที่คุณภาพกว่า เพื่อนๆอยากได้งานแบบบอสนะคะเขาก็เซลล์นะ บอสใส่ทุกอันเนี่ยสามร้อยหมดเลย นี่นะคะ ถ้ามาซื้อกับดิฟตีนะคะ จะได้แบบว่า special price บอกมาเลยว่ามาจากเพจหลงอินเดีย มาจากคุณนิชา หรือ India Spellbound Me you ซื้อหนึ่งคู่นะคะ ก็คือ สามร้อย แต่ถ้า you ซื้อ สอง คู่เขาลดให้เลย เหลือห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
แต่ถ้าเพื่อนๆมาซื้อ หก คู่แบบนี้เลย เหลือคู่ละ สองร้อยห้าสิบ ค่อนข้างประณีตนะ แล้วแบบเบา มันไม่ได้ดูเป็นแบบก๊อกแก๊กอะคู่นี้ที่บอสใส่นะคะ Namaste.
Namaste สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ आपका नाम क्या है
ดิปติ
อ่ะฮะ
ดิปติ
ดิปตีนะคะดิปตีนี่คือ the owner ของร้านที่ชื่อว่า Taste of India
Husband is owner
อ๋อทำร่วมกันกับ husband นะคะ
ช่วยให้
She is the assistant นะคะ น่ารักให้เกียรติสามีไปอีก
Assistant for life and shop.
ว้า
โอ
ว นี่มัน
้
life partner ชัดๆน่ารักเนาะ
อืม
No, so much.
I think you have to change the shop name อ่าเป็นแบบ Trade with Love of India เฮ้ยน้องต้องไปอีก drama ตี earring นะคะ ก็คือมี earrings เยอะมาก
Yes.
พวกนี้คือ สามร้อยนั้นเพื่อนเนี่ยที่บอสเหมาเนี่ย
ประมาณแบบนี้
อ่าอันนี้จะเป็นแบบ luxury ขึ้นมา
อันนี้พันกว่าบาท
ชัตเตอร์ชัตเตอร์ปัญหาคือถ้าล่มภาษาฮินดีเนี่ยชัตเตอร์
Yes.
แต่ถ้าเกิดว่าล่มที่มาอยู่ใน earring เนี่ยจะเรียกว่าจุมกีนะคะ earring ธรรมดาเรียกว่ากันเต เอกกันเตโดกันเตนะคะ จากต่างหูแล้วก็มีคือบอสจะเป็นคนค่อนข้างจะมือใหญ่นะคะนี่
สะท้อนเข้ากล้องวิบวับวิบวับ
ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บโอ้ยเพื่อนหาดูนี่ कितना पैसे है साढ़े तीन सौบาทนะคะ ก็คือทั้งหมดนี่ สามร้อย บาท เฮ้ยบอสว่าคุ้มอ่ะ बहुत बहुत सस्ता มากนะคะ นี่เหมาะกับเด็กๆ เนาะ good quality มากเลย
อันนี้เป็นอันนี้เชือกนะ
เชือก तीन सौ पचास
สามร้อยห้าสิบ
อ่า तीन सौ पचास
เขาบอกว่าแม่ค้าเสียงไทยชัดมาก
เสียงไทยชัดมากอ๋อ I love this one มากเลยอ่ะ สีแบบ
สีม่วง
สีม่วง purple สวยเนาะแชมป์เนี่ยสี
แบบ
อย่างนี้เท่าไหร่คะ อย่างนี้เท่าไหร่คะ
โลนึงสี่สิบ
เฮ้ย
โหลหนึ่งสี่สิบ
อันนี้แพ็คละสี่โลร้อยหกสิบ
ในหนึ่ง tube เนี่ย จะมีทั้งหมด สี่สิบแปด ชิ้น หนึ่งร้อยหกสิบ บาท สี่สิบแปด ชิ้น ถูกที่สุดในย่านนี้แล้วไหมร้านเนี้ยร้านเนี้ยคือ the best มาก จากเดลีนะคะ आपका नाम क्या है
Come on.
กามันกามันที่แปลว่า lotus ป่ะ
Yes, exactly.
อ่า
Yeah.
I know.
ดอกบัว
ดอกบัว โอ้ยไอไอเขิน หน้าผากเรียกว่าอะไรคะ ติกะ ติกะกันเตกันเต กันเต
Kante, yes, you know very well, yeah.
ข้อเท้า จริงๆ น่ารักนะ เวลาชิเวลา when you dance นะ
Yeah, you try.
I can try เหรอ
อ่านี่ทาเล็บมาออกวิดีโอเลยโดยเฉพาะ
อะไร นี่ โอ้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมชากิร่า
Shakira, yeah.
อากาวากาเอเอ อ่า
ฉันรู้แล้วแชมป์ ถ้าใครเลี้ยงแมวอ่ะ ค่ะเสียงน่ารักดีเนาะ แบบนี้เท่าไหร่คะ
คู่ละพันหก
แล้วถ้า discount ได้อีกสักร้อยไหมคะ
For you พันสี่ร้อย
โอ้โห for my page ด้วยไหมแฟนเพจด้วยนะ
Yes, yes, yes,
อ่า
อ่า
okay.
จากพันหกเหลือพันสี่ต่อคู่นะคะ แบบนี้ แล้วถ้าแบบ belt นี่นะคะ
ห้าร้อย
อ๋อ ไม่แพง
แล้วก็พี่ก็ให้สี่ร้อยบาท
แต่คุณต้อง capture นะ ต้องมาเปิดให้คุณดิปตีกับคุณกมลดูก่อนว่ามาจากเพจหลงอินเดียนะ <laughs> ก็ดูเสื้อผ้ากัน กุรตีใส่กับเลกกิ้งนะคะ
Kurti, yeah, exactly.
เป็นกุรตีเนาะดูปตา
Half and call.
ผ้าพันคอ พันสองร้อย from my page ล่ะ
You one thousand.
one thousand เหลือชุดละหนึ่งพันสีสวยมากเลยค่ะ two thousand two hundred สองพันได้ไหม เออ two thousand นะ อลังการมากอ่ะดูดิกุรตีเหมือนกัน จะใส่เป็นเป็น long jacket มี many color ด้วยใช่ไหมคะ
Yeah, many color.
เหลือพันแปดจากสองพัน glass ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นกระจก
เป็นกระจก
In India, good luck. Yeah.
อ๋อหมายถึง good luck อันนี้เรียกชาลาลาหรือเปล่า อ่า I know <laughs>
Yeah, exactly. Yeah. Wow, you know very well. Wow. <laughs> Bollywood makes song also, you know, Sharara, Sharara.
ชาลาลาชาลาลามีเพลงนี้ด้วยน่ารักมากเลยค่ะเพื่อน
Yeah.
My heart goes ชาลาลาลา สวย สู่อันนี้ how much ของผู้ชาย สีเก๋าเก๋าสูใส่ได้ไหม
ฉันเหรอ
ใช่สำหรับ
มันจะเข้าเหรอ
สำหรับคริสต์มาสเลย
<laughs> เออเออแต่ก็ก็ดูตรุษจีนนี่นะ
เออเฮงเฮงเปียงเปียงปังเปียง
อ่าหลังเงินทองไหลมาเทมา
นี่นะคะ ก็จะมีเฮนน่าขายด้วย โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้รู้จักทั้งกับคุณกมลแล้วก็คุณดิปตินะคะ กับร้าน Trade of India ก็เข้าไปตามได้นะคะ เดี๋ยวว่าจะลงรายละเอียดให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปตามได้ทั้ง Facebook แล้วก็โทรไปสำหรับวันนี้นะคะบอสไปก่อนนะคะกับแขกคะค่อยๆคุย อี พี สามค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ว่า week ต่อๆไปบอสจะพาแขกคนไหนมาทำความรู้จักให้เพื่อนๆได้รู้จักเขาอีกนะคะสำหรับวันนี้บอสขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ add มาที่นี่เลย